สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานเขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ เขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศความลับการปกปิด การซ่อนเร้นหรือการตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นรองในช่วงนี้นะ มีพลังงานไพ่การที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามมีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดี โอกาสดีโชคดีสิ่งใหม่ๆ โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่า โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า หรือเป็นการที่เรากำลังเริ่มต้นในสิ่งดีๆในตอนนี้ของเรามีสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามาในวันเวลาที่เป็นของเราสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นไพ่ความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง คุณอาจจะไม่สตรองแล้วกับอดีตที่ผ่านมา เพราะกับอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำด้วยหัวใจทำด้วยความรู้สึกทำเต็มที่แล้วในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจเป็นฝ่ายเราที่เดินถอยเป็นฝ่ายเราที่ถอยห่างมีไพ่พลังงานไพ่การเริ่มต้นในตัวของเราเองการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาชั่งใจการกลับมาในความคิดของเราว่ากับสิ่งที่เราทำเพื่อเขาในวันนั้นทำไมเขาถึงไม่เคยแคร์ไม่เคยสนใจเพราะกับสิ่งที่เรารักเขามากกว่าในวันนั้นที่เขารักเราคนที่รักกันคนที่แคร์กันคนที่ห่วงใยกันคนที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกันในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่เสียใจมีไพ่ของการกระทำการกระทำที่ผ่านมาเป็นพลังงานไพ่ความทุ่มเทความแบกภาระหรือมีคนที่ทิ้งภาระความรับผิดชอบไว้ให้กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะไฮโดรแฟนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแรงอธิษฐานนำพาให้เราได้มาพบเจอกันหรือการที่ยังมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมายังต้องมาพบมาเจอกันมันเหมือนกับการที่ในตอนนี้มีคนที่กำลังคิดได้หรือมีคนที่กำลังตื่นรู้ในวันที่สายไปหรือเปล่าในวันที่เราเริ่มที่จะอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองมีไพ่ของเจ็ดดาบคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงการทำอะไรหลังการปิดบังการซ่อนเร้นการกระทำทุกอย่างมีสิ่งที่มองแห่งความเป็นจริงอยู่การที่ทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำที่ทำไว้ไม่มีใครหนีกรรมของตัวเองไปได้นะมีพลังงานไพ่ Knight of Swords นะครับเป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟันการเผชิญหน้า คุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูง เป็นคนที่เผชิญหน้าทุกปัญหา เป็นคนที่ปัญหาจะเข้ามาสักเพียงใด คุณพร้อมที่จะฝ่าฟัน คุณพร้อมที่จะเผชิญหน้านะ มีพลังงานไพ่สี่เหรียญคือการกลับมากอด แห่งความรู้สึกการกลับมารักตัวเองมากขึ้น การกลับมาดูแลตัวเอง คุณเป็นคนที่มีแบบแผน คุณเป็นคนที่มีเป้าหมาย คุณเป็นคนที่ทำทุกอย่างได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่เก้าเหรียญนะ เก้าเหรียญคือความสดใส ความโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการหาเงิน คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่รู้ว่าอันไหนดี อันไหนคู่ควรกับเรา อันไหนไม่ดีเราก็ต้องปล่อยไป เพราะเราบังคับใจใครไม่ได้นะ มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ เป็นพลังงานไพ่ความมั่นคง ความมั่นใจ คุณเป็นคนที่รักใครแล้ว คุณเป็นคนที่มอบหัวใจ มอบความรู้สึก หรือการที่เราเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทในเรื่องการเงินแก่เขา หรือการช่วยเหลือในเรื่องการเงิน คุณเป็นคนที่รักใครยาก คุณได้รักแล้ว เราพร้อมที่จะทำทุกอย่างด้วยหัวใจด้วยความรู้สึก หรือเขาคนนั้นกำลังขาดความรู้สึกที่ขาดหายไป ในสิ่งที่เขาอาจจะถือความรู้สึกที่มีคุณอยู่ในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่ในนางเงือกในบ่อปลา ในความรู้สึกในตอนนี้กำลังค้นพบในตัวของคุณเอง คุณจะกลายเป็นมังกรที่เข้มแข็ง คุณจะกลายเป็นคนที่กลับมาอยู่ในมุมของเราในแบบของเราในที่เดิมของเรา มีพลังงานไพ่การที่มีความรู้สึกที่กลับมาเป็นตัวตนของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่การอย่างรู้ในเรื่องอนาคตการมองเห็นอย่างชัดเจน ญาณสัมผัสญาณทิพย์แห่งความรู้สึกการปฏิบัติ การปฏิบัติหรือการที่เรามีสติหรือการที่เราปฏิบัติ ในเรื่องความรู้สึกหรือเรื่องจิตวิญญาณจะทำให้เรามีเซนส์จะทำให้เรามีลางสังหรณ์ในอนาคตที่เรายังรู้ได้ด้วยตัวของเราเอง หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาชาวธาตุลมคอยเตือนคอยเตือนสติให้คุณกลับมามีสติในวันที่เรามีสติเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเห็นในสัจธรรมและในทุกอย่างแห่งโลกแห่งความเป็นจริงนะครับเป็นพลังงานไพ่เอวาทนะเอวาทคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงใน ทางที่ดีขึ้นนะครับ การพัฒนาการค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่มั่นคง คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่มองถึงความมั่นคงเป็นหลัก การที่เราจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งมันมีความทุ่มเทกว่าจะถึงเป้าหมายกว่าจะถึงชัยชนะ มันการที่เราทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายในตัวของเราเองนะ มีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานไพ่สิบใบนะครับ เขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บนะ มีพลังงานไพ่เจ็ดดาบคำพูดโกหกหรือการที่โกหกไว้ในคราวนั้น เป็นฝ่ายเขากำลังระแวงหวาดระแวงและหวาดหวั่น ในสิ่งที่เขาอาจจะไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจหรือคนที่หวังผลประโยชน์ในเรื่องการเงินของเขาหรือการที่คนที่โมโหคนที่ใจร้อนหรือการที่เขาไปทุ่มเทเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าในความรู้สึกของเขามีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ในพื้นดวงชะตาของคุณเป็นไพ่แห่งการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่น้อยใจกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาคนเรามีความรักและความห่วงใยให้กับคนคนหนึ่งแต่ใครคนนั้นในความรู้สึกของเราเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่เคยห่วงไม่เคยแคร์ไม่เคยเห็นค่ามีพลังงานไพ่การที่เราจะลืมอะไรสักอย่างหนึ่งในความรู้สึกของเราในความรักที่เรามอบให้มันคงยากในความรู้สึกเพราะมันยังมีความผูกมัดยังมีความผูกพันมีสิ่งดีๆที่เราอยากมอบให้กับเขาหรือเป็นพลังงานการที่เราดูแลเขาเราห่วงใยเขาเราอยากให้เขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ด้วยแรงอธิษฐานหรือมีพลังงานไพ่ด้วยแรงอธิษฐานด้วยจิตที่เราสื่อถึงกันได้หรือมีพลังงานให้การที่อธิษฐานขอพรให้เขาคิดได้ให้เขาตื่นรู้ให้เขากลับมาเป็นเหมือนดังวันที่เราเคยพบดังวันที่เราเคยเริ่มต้นดังวันที่เราเคยเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับมีไพ่ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมกุมตุลเมถุนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะครับ มีไพ่ของ King of Cup ราชาถือถ้วย คุณเป็นคนที่ถือความรู้สึกของคุณหรือหัวใจที่บอบช้ำมา ในตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่ถือหัวใจเป็นฝ่ายเราที่แคร์กับความรู้สึกของเรามากกว่า ในวันที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่มอบใจเราเป็นฝ่ายที่ขอหัวใจของเราคืนมา กับคนที่ไม่เคยเห็นค่ากับคนที่ไม่เคย แคร์กันนะ มีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles Knight of Cup นะครับ เป็นพลังงานการที่เป็นกัลยาณมิตรหรือการกลับมาช่วยเหลือหรือการเกื้อกูล หรือมีคนอดีตที่ผ่านมาอยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี หรือกลับมาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่ง มีคนที่กลับมา take care คุณมากขึ้น ห่วงใยคุณมากขึ้น เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังอยาก กลับมามีความคิดเดียวกับคุณ มีความรู้สึกเดียวกับคุณ มีเป้าหมายเดียวกับคุณนะ Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านเหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว ชาวธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวเจ็บปวดเรื่องราวที่ไม่ดีกับชีวิตของเรา แต่ตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกของเรากำลังตัดสินใจว่าเรายังไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้ หรือเรายังจะให้โอกาสกับเขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คามา ผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกัน หรือเรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกัน มันการที่ได้มีผลแห่งการกระทำร่วมกัน ถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาเสียใจมาผิดหวังมาทุกข์มาเศร้ามาสุขนะ มีพลังงานไพ่ใน เก้าเหรียญนะครับ ความสดใสของคุณ ตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเราที่กลับมาสดใสมากขึ้น กลับมาร่าเริงมากขึ้น ในวันนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือน แต่ก่อนแล้ว คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ปล่อยกับความรู้สึกคนที่ใช่ก็จะกลับเข้ามา คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่สี่ดาว มีพลังงานไพ่ถูกครับ ความรักความห่วงใย ความผูกพัน มีคนที่อยากพบเจอ มีคนที่อยากมองตา มีคนที่อยากพูดคุย มีคนที่กำลังแคร์ใจคุณอยู่ ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา ยังมีใจที่ผูกพัน ยังมีจิตที่ผูกมัดเหมือนคู่กัน ที่ยังต้องมาพบมาเจอ มามีผลการกระทำร่วมกัน การที่แก้กรรมหรือการแก้ที่การกระทำ มีคนที่กำลังอยากกลับมาแก้ไขแห่งการกระทำของเขา Queen of Cups ราชินีถือถ้วย King ถือถ้วย เป็นไพ่คู่เข้ามานะครับ เป็นไพ่ของการที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนกับการที่เราได้กลับมาเริ่มต้นในความรู้สึกที่ห่วงใยความรู้สึกที่รักกันหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินของความรักมีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกัน ความรักคือการใช้เวลาร่วมกัน ความรักคือการเอื้ออาทรและการให้และการให้และเห็นคนที่รักมีความสุขนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Strength โชคชะตาวันเวลา คุณจะอยู่เหนือแห่งโชคชะตาและวันเวลาของคุณ วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไป คุณจะอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันและในที่เดิมของเรา ในมุมเดิมในแบบเดิมในสิ่งเดิมๆที่เราเคยเป็น โชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ คำพูดคนก็เปลี่ยนได้ ความรู้สึกคนก็เปลี่ยนได้ ในวันที่เขาหมดรัก ในวันที่เขาหมดใจ ในวันที่เป็นปัจจุบัน เขากลับมาเห็นในความรู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้ เขาแคร์คุณมาก แต่การที่จะทำให้คนคนหนึ่งเชื่อมั่น ทำให้คนคนหนึ่งไว้ใจ การกระทำตรงกับความคิด ตรงกับความรู้สึก ตรงกับจิตใต้สำนึกของเขา หรือเขากำลังสำนึกผิดอยู่ในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่โชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้กลับมาพบอดีตที่ผ่านมา คนอดีตอยากหวนกลับอยากหวนคืนในความรัก ในความสัมพันธ์การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันหก ไม้เท้านะครับ วิกตอรี่แห่งความสำเร็จ เส้นทางเดินในชัยชนะ ทุกก้าวเดิน ทุกเส้นทางเดิน มีทั้งอุปสรรค มีทั้งปัญหาความรัก ก็เหมือนกัน มีปัญหาความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่การใช้หัวใจที่พูดคุยซึ่งกันและกัน การผ่านเรื่องราว การแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่พรหมลิขิตก็ได้นะ พรหมลิขิตนำพาแห่งรักให้คุณกับเขาได้กลับมาพบเจอกันคู่อธิษฐาน คู่จากอดีตชาติของคุณที่หวนกลับที่หวนคืนที่ถึงต้องมาพบมาเจอกัน ในตอนนี้มีคนที่รู้แล้วว่าคุณน่ะคือความรักที่แท้แห่งความรู้สึกที่เขาขาดหายไปในห้วงวันเวลาของเขานะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุลมนะครับ เขารู้สึกผิดไหมขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาว่าในตัวตนของเขาเป็นเช่นไรนะครับมีพลังงานไพ่ King of Wands คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเยอะทำงานมากเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการงานในช่วงนี้หรือการที่เขากำลังทุ่มเทในสิ่งที่เขาหวังในสิ่งที่เขาตั้งใจเพื่ออนาคตที่จะมีคุณอีกครั้งหนึ่งหรือเขากำลังทำในหน้าที่ของเขานะมีพลังงานไพ่สามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจหรือตอนนี้เขากำลังเสียใจในวันที่ไม่มีคุณนะในวันนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนรู้สึกผิดในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้กับคุณนะครับมีพลังงานไพ่ในแปดถ้วยแปดถ้วยคือพลังงานไพ่ควานการเดินจากการถอยหันหลังในวันที่คุณเดินจากในวันที่คุณจากลาเขาไม่อยากเห็นภาพคุณเลือนลางจากชีวิตของเขาตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังสำนึกผิดกำลังเจ็บปวดในสิ่งที่เขากระทำไว้กับคุณมีพลังงานไพ่ Knight of Wands การเดินทางการห่างไกลการต่างกันโดยระยะทาง หรือเขากำลังจะกลับมา take action กับคุณเดินหน้าก่อนง้อคุณก่อนติดต่อพูดคุยกับคุณก่อนนะความห่างไกลทำให้เขารู้ใจตัวเองว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ Justice ชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญาข้อตกลงคำผูกมัดมีไพ่ของ Judgment เป็นพลังงานไพ่ผลการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณตอนนี้เขากำลังได้รับกรรมที่เขาทำไว้นะเหมือนกับการที่เขาไปพบเจอใครใครที่ทำเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำผิดไว้กับคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไปพบเจอกับคนที่ทำผิด ต่อเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เดวิลเป็นไพ่แห่งความรุ่มหลงความรุ่มหลงหลงไปในความรู้สึกในวันที่เขามีความโดดเดี่ยวในวันที่เขาไม่เหลือใครเขากำลังคิดว่าในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดและพลาดโอกาสที่ได้อยู่กับคุณเนี่ยมันช่างเจ็บปวดเหลือเกินมีพลังงานไพ่การกลับเข้ามาคราวนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับเข้ามาคลั่งรักคุณมากกว่าเดิมนะมีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าคิดถึงวันที่คุณกับเขาใช้เวลาและอนาคตการลงหลักการปักฐานการที่เรามีความมั่นคงด้วยกันเขาอยากกลับไปมีอ้อมกอดที่อบอุ่นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ห้าเหรียญความโดดเดี่ยวหรือตอนนี้เขากำลังมีปัญหาในเรื่องการเงินเหมือนมีพลังงานการที่เขาเป็นฝ่ายที่เดินจากในวันนั้นแต่ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่ทุกข์เองเจ็บเองเสียใจเองผิดหวังเองผิดหวังในตัวของเขาว่าทำไมเขาถึงทำให้คนที่รักเขาต้องเจ็บปวดได้ในขนาดนั้นนะมีพลังงานไพ่ The Emperor มีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นโอกาส ความรักการเริ่มต้นขอโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาเริ่มต้นกับคุณสิบเหรียญคุณเป็นพลังงานไพ่การพูดคุยกันเขาอยากมีบ้านกับคุณเขาอยากมีที่ดินเขาอยากมีรถเขาอยากมีทรัพย์สินเงินทองที่คุณกับเขาหาด้วยกันที่คุณกับเขาสร้างอนาคตไปด้วยกันและเริ่มต้นไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยความทุ่มเทความเอาใจใส่มีคนที่รอคอยคุณอยู่มีคนที่กำลังอธิษฐานขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์คุณกับเขายังมีพลังงานไพ่การที่ยังมีความรู้สึกเดียวกันอยู่นะมันเหมือนกับการที่ได้อธิษฐานขอพรร่วมกันมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นครอบเป็นครัวเป็นคนที่มั่นคงเป็นเจ็ดเหรียญด้วยกันนะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่ทุ่มเทไปด้วยกันและในสิ่งที่จะทุ่มเทก็คือความรู้สึกที่เสมอต้นเสมอปลายความรู้สึกที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอีกแล้วความรู้สึกของเขามีแต่คุณเพียงคนเดียวในหัวใจของเขาในตอนนี้นะครับอขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ว่าเขาจะทำยังไง ในความรักในความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานไพ่ในอวานนะเขาอยากเดินทางไปพบไปหาคุณนะในตอนนี้ใจของเขากระวนกระวายกลัวที่คุณจะมีใครอื่นไปหรือเปล่ากลัวคุณจะเปลี่ยนใจจากความรู้สึกที่เคยมีเขาในความรู้สึกตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อ่านใจคุณไม่ออกเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากอ่านใจคุณได้อ่านความรู้สึกของคุณได้แต่คุณบอกว่าไม่ต้องอ่านใจคุณอยากได้รับความชัดเจนคุณอยากได้รับการเคลียร์ใจคุณอยากได้รับกับความซื่อตรงและความซื่อสัตย์นะมีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชินีถือเหรียญเหรียญที่มีค่าความรู้สึกที่อยู่ในมือของเขาเขายังมีความรู้สึกที่เป็นคุณและเขาอยู่ในตอนนี้นะเขายังเก็บสิ่งต่างๆที่เป็นของคุณไว้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือการกลับเข้ามาแล้วเหมือนเขาจะทุ่มเทกับคุณช่วยเหลือกันการที่รักกันคนที่รักกันการช่วยเหลือซึ่งกันและกันการดูแลซึ่งกันและกันการที่เหมือนกับความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างเข้าใจในความรู้สึกการ support ในเรื่องจิตใจความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณมีคนที่กำลังโหยหามีคนที่คิดถึงคุณหนักมากมีไพ่ของเด็กถือดาบนะครับเป็นไพ่การแอบสืบการแอบส่องความดื้อความรั้นคนที่เอาแต่ใจคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆหรือคนที่ กำลังกลับมาแล้วเหมือนความรู้สึกของเขาเขาจะไม่ทำตัวเหมือนเดิมแล้วเขาจะไม่รั้นกับคุณเขาจะเชื่อฟังคุณนะเขาจะเชื่อทุกๆอย่างในสิ่งที่คุณพูดเพราะคุณคือคนที่เขาไว้ใจในตอนนี้ในสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่เหลือใครหรือเขากำลังมองภาพคุณมองรูปคุณมองเรื่องราวต่างๆที่เคยมีคุณในวันนั้นมีพลังงานไพ่สองดาบนะครับสองดาบนี่คือใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดทำไมเขาถึงอยากตัดคุณออกจากความรู้สึกของเขาเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากทำให้คุณเสียใจไว้กับเขาตั้งมากมายเขายังคิดนะว่าคุณยังพร้อมให้อภัยหรือยังพร้อมให้โอกาสกับเขาหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกราการหย่าร้าง เป็นไพ่ของสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดิน มีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความพลัดพรากความเศร้าความเสียใจ เขาไม่อยากพากรักคุณด้วยความเจ็บปวด เขาอยากพากรักคุณด้วยความผูกพัน ถึงความห่างไกล ถึงการที่ห่างไกลกัน ยังมีใจที่ผูกพัน ยังมีจิตที่ผูกมัดซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่เดอะซาโดซาน เป็นไพ่พลังงานไพ่ความผูกพัน ความพัฒนาการ เป็นไพ่ของกิเลสความรักความโลภความโกรธความหลง ในเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้ง อารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามากระทบใจ เป็นพลังงานไพ่การที่เขายังหวงคุณอยู่ เขาแอบหึงคุณมาก เขากลัวคุณที่จะปันใจ หรือกลัวคุณที่จะมีคนอื่นไปนะ มีพลังงานไพ่ห้าเหรียญนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Wands นะ Knight of Wands คุณไม่อยากเสียใจอีก คุณไม่อยากผิดหวังอีก กับสิ่งเดิมๆ กับสิ่งเก่าๆ กับพลังงานเดิมๆ กับพลังงานเก่าๆนะ มีพลังงานไพ่ The Lover คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง ในความมีเสน่ห์ของคุณ ในความโดดเด่นของคุณนะ มีพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจ ไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไป มันมีปัญหาความขัดแย้งกันบ้าง ความไม่เข้าใจในเรื่องเหตุผล ในเรื่องมุมมอง ในเรื่องทัศนคติซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่การฝ่าฟัน มีไพ่ของสิบเหรียญ สิบเหรียญคือพลังงานไพ่ความเป็นครอบเป็นครัว หรือการที่มีความมั่นคงด้วยกันนะ มีไพ่พลังงานไพ่การมองไปด้วยกันในการที่ขยับขยาย วันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่เขารู้ว่าเขาจะจบลงที่คุณในทุกๆวันนะครับอขอดูพลังงานไพ่ในสรุป และแนะนำให้กับชาวธาตุลมนะครับ มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุม คุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครแรงดึงดูดของจักรวาล เป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกใหม่การถือกำเนิดใหม่ ความสดใสความร่าเริง เป็นพลังงานไพ่ความมีออร่าแห่งความสุขความมีเสน่ห์ และในเสน่ห์ของคุณทำให้คนคนนั้นกำลังหวงคุณมากนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟ มีพลังงานไพ่การ move on วันเวลากาลเวลา เป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น บางปัญหาบางเรื่องราว อาจจะแก้ไขอะไรไม่ได้ ต้องให้วันเวลาที่ผ่านไปค่อยๆปรับไป ค่อยๆเรียนรู้ในสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มา ตอนนี้มีคนที่กำลังผ่านอุปสรรคและปัญหา เขาอยากมีคุณเป็นคนที่ร่วมเดินในเส้นทางเดินของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Pentacles นะ มีพลังงานไพ่สามไม้เท้า King of Pentacles ราชาคู่กับราชินี King Queen เป็นไพ่ของไพ่คู่เข้ามานะ ใจที่มั่นคง ความรู้สึกที่มั่นคงอยู่ด้วยกันแล้ว เป็นไพ่ของการที่อยู่ด้วยกันแล้วเหมือนความเป็นครอบเป็นครัว ความมั่นใจ ความเชื่อใจ ความไว้ใจ ความรักคือการเชื่อใจของคนที่รักของคนที่แคร์และจะไม่ทำผิดต่อคนที่รักต่อคนที่ห่วงใยนะครับ เป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วยนะ มีพลังงานไพ่ใน Page of Wands เก้าดาบนี่คือพลังงานไพ่ในความเครียดในความกดดันในความคิดของเขา เขายังเอาภาพของคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้ หรือเป็นพลังงานไพ่เสียงของคุณความรู้สึกของคุณ ในวันนั้นมันยังก้องอยู่ในความคิดมันยังก้องอยู่ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้จัตติชาวตุลลัคนาตุลการเดินทางการพบเจอ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทนไม่ได้ในวันที่ไม่มีคุณนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ